สวัสดีครับ ก็จากคลิปที่แล้วที่สอนลง mod ภาพสวยไปนะครับ คลิปนี้ก็จะมาสอนแก้สำหรับใครที่ลงแล้วตัว reshade เนี่ยไม่ติดนะครับ เฉพาะตัว reshade นะที่ไม่ติดนะครับ คือปุ่ม Home เนี่ยเห็นปะกดแล้วปกติจะต้องมีตัว mod reshade ขึ้นมานะครับ แต่อันนี้คือมันไม่ติดนะ เห็นปะกดปุ่ม Home แล้วมันไม่ขึ้นนะโอเค เดี๋ยวเราจะมาสอนแก้กันนะครับ ก็ก่อนจะไปดูฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับช่องเบนซ์ ไงกันด้วย ถ้ากดแล้วก็ไปดูวิธีแก้กันเลย โอเคครับ ก็วิธีแก้สำหรับ reshade ลงแล้วไม่ติดนะครับ ก็ง่ายๆครับ ให้ไปที่โฟลเดอร์ที่เราลงเกมไว้นะครับ ก็คือตัว Steam แล้วก็ Steam App Common แล้วก็ Grand Theft Auto นะครับโฟลเดอร์ที่เราลงเกมไว้แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ ให้หาตัว GTA V นี่หาตัวนี้นะครับ GTA 5 ตัวนี้นะ แล้วเราก็คลิกขวาเลือก Property นะครับ จากนั้นให้มาเลือกที่ตัวนี้ นี่นะ คอมอะไรสักอย่างนะ โอเค จากนั้นให้ติ๊กตรงนี้นะครับ Run this program นะ แล้วก็เลือกตรงนี้เป็น Windows 7 โอเค จากนั้นกด Apply แล้วกดโอเค แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ GTA V Launcher ตัวนี้นะ ทำเหมือนกัน คลิกขวาแล้วก็ Property แล้วก็เลือกอันนี้เหมือนเดิม แล้วก็ติ๊ก Run this program แล้วก็เลือกเป็น Windows 7 เหมือนเดิม จากนั้นกด Apply แล้วก็กดโอเค แค่นี้นะ แค่นี้ก็ reshade แล้วก็จะติดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกันในตัวเกมนะว่ามันติดจริงหรือเปล่า ไป โอเคครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาในเกมกันแล้วนะ ก็น่าจะสังเกตได้ว่า <laughs> แค่เห็นภาพก็น่าจะรู้แล้วนะว่า reshade มันติดนะครับ สีจะสดขึ้นมานะ ถ้า reshade ติด เราลองมากดปุ่ม Home กันดูนะครับว่า reshade มันติดไหมนะ นี่นะครับ นี่ก็คือ reshade ติดเรียบร้อยนะครับ ก็แก้ง่ายๆ แค่นี้เลย เหมือนที่ผมสอนไปนะ แป๊บเดียวเสร็จนะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับช่องเบนซ์ ไงกันด้วย คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากรอติดตามชมกันด้วยสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย